สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ วันนี้ฝ้ายนะคะก็จะพามาชมบอนสีเพชรพันล้านนะคะ ตั้งแต่ไซส์ baby นะคะ ยันบิ๊กบึ้มกันไปเลยนะคะ ว่าน้องมีพัฒนาการเติบโตยังไงนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เป็นแถวเลยนะคะฝ้ายเรียงไว้ให้แล้วนะคะเรียงไว้ให้แล้วนะคะ ตั้งแต่นี่อันนี้แบบกัดสีแล้วนะคะ ยาวไปจนถึงเล็กไปนู่นเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือบอนสีเพชรพันล้านนะคะ ตั้งแต่ baby นะคะ1ใบ1หลอดแบบนี้นะคะ ใบน้องจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือ step 1นะคะ ต่อไป step 2นะคะ ก็ใหญ่ขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่ขึ้นนะคะ step 3นะคะ ก็สูงขึ้นนะคะ ใบน้องก็จะเริ่มชัดเป็นแบบนี้นะคะ ใบน้องจะมีความเลื่อมนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ มันๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่วาวจนเกินไปนะคะ นี่นะคะ3 step นะคะ ต่อไปนะคะ น้องก็จะโตขึ้นไปนะทุกคน โตขึ้นไปนะคะ ค่อยๆโตนะ คือฝ้ายบอกก่อนนะคะ เพชรพันล้านเนี่ยกัดสีทุกต้นนะคะ คือไม่ต้องมาลุ้นนะคะ ว่าจะกัดหรือไม่กัดนะคะ อันนี้คือ4 step นะคะ ไล่มาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ โตขึ้นโตขึ้นนะคะ น้องจะเริ่มกัดสีค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เริ่มกัดสีแบบนี้นะคะ กัดสีแบบนี้นะคะ ทุกต้นกัดสีหมดนะคะ ยิ่งเลี้ยงยิ่งกัดนะคะ ไม่มีว่าจะลุ้นหรือว่าไม่ลุ้นนะคะน้องกัดมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ตั้งแต่เล็กๆนะคะ กัดมาเรื่อยๆนะคะ จนมากัดมาเรื่อยๆแบบนี้นะทุกคน กัดมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น อันนี้ใบที่ใกล้จะร่วงก็ร่วงนะคะ กัดมานะคะ กัดมาเรื่อยๆนะคะ จนมา นี่นะคะ กัดเยอะขึ้นอีกนะคะ กัดเยอะขึ้นอีกนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบไหนกัดก็กัดนะคะ ใบไหนร่วงโรยก็จะหมองๆแบบนี้นะคะ เป็นตามธรรมชาติของต้นไม้นะคะ ต่อไปนะคะก็กัดขึ้นมาเรื่อยๆเป็น step นี้นะคะ ค่อยๆกัดอีกนะคะ อันนี้กัดเยอะเลยนะทุกคน นะคะ กัดเต็มเลยนะคะ นี่สวยมาก เป็นไงคะ เต็มใบแบบนี้เลยนะคะ เนาะเพชรพันล้านกระดูกจะขาวนะทุกคน นะจะขาวทั้งแถบเลยนะคะ บางคนสับสนกับฮกหลงนะคะฝ้ายทำคลิปความต่างระหว่างฮกหลงและเพชรพันล้านไว้ให้แล้วนะคะ ไปชมคลิปนั้นกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ กัดโอ้โห กัดเต็มใบแล้วนะคะ คราวนี้สังเกตว่าจะมีใบหม่นๆนะคะ คือน้องใบหมดอายุนะคะ เป็นเรื่องปกติของต้นไม้เนาะ นะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ กัดเต็มใบแบบนี้นะคะ ใบไหนแก่นะคะ ก็ร่วงโรยนะคะ ความสวยของน้องก็มีเหมือนกันถูกต้องไหมคะ นะคะ นี่ก็คือ ความการเจริญเติบโตของเพชรพันล้านนะคะ ตั้งแต่ไซส์ baby จี๊ดๆนะคะ ยันมา ไซส์โตแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ไซส์ baby แบบนี้เดี๋ยวไฟไล่ step ให้นะคะ ค่อยๆโตขึ้นไปนะคะ กัดมาเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็กัดเยอะขึ้นนะคะ กัดมาโอ้โหเต็มใบแบบนี้เลยนะคะ ความสวยไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายก็ขอจบคลิปไปนะคะ กับภาพสวยๆของต้นเพชรพันล้านนะคะ บอนสีนะคะ ที่ทุกคนควรมีติดบ้านนะคะ เพราะว่าน้องความสวยของน้องเนี่ยทำให้จิตใจของเราสงบสบายนะคะ แล้วก็ชื่อเป็นมงคลอีกด้วยนะคะ เพชรพันล้านนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนกับภาพเพชรพันล้านกัดสีสวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ